พระเอกลูกหมามาก ตั้งแต่อ่านนิยายมานะน้ำหวานไม่เคยให้คำนี้กับพระเอกคนไหน อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะน้ำหวานก็จะมารีวิวนิยายวายที่มีชื่อว่าเรื่อง How to Fall in Love with Your Boss นะคะ เป็นของนักเขียน Little Pig ค่ะ เรื่องนี้พระเอกลูกหมามาก ตั้งแต่อ่านนิยายมานะน้ำหวานไม่เคยให้คำนี้กับพระเอกคนไหน แต่ว่าเรื่องนี้ตรงสุดเข้าเป้าสุดนะคะ แบบพระเอกลูกหมาน่ารักที่สุดอะเรื่องก็คือนายเอกของเรานะคะ เป็นเลขา แล้วก็ตกหลุมรักพระเอกตั้งแต่แรกพบ ซึ่งเนื่องจากที่นายเอกตกหลุมรักนะคะ คือพระเอกอ่ะเขากำลังตามจีบเลขารุ่นพี่นายเอก ก็คือเลขาที่ฝึกงานให้กับนายเอกนะคะ ก็เลยได้เห็นหน้าของพระเอกบ่อย ก็ตกหลุมรักประมาณนั้น หลังจากที่นายเอกเราผ่านฝึกงานนะคะ จะได้ไปเป็นเลขาเต็มตัวแล้ว นายเอกจะได้ไปเป็นเลขาให้กับคุณลุงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนั้นคุณลุงก็คุยกับพระเอกอยู่ แต่พอพระเอกหันมาหานายเอกนะคะ ก็เห็นว่านายเอกกลัวคุณลุงคนนี้ เพราะคุณลุงนะคะ มีแบบว่าชื่อเสียงเรื่อง sexual harassment มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างติดลบนะคะ นายเอกก็เลยกลัว พระเอกเห็นแบบนั้นนะคะ ก็เลยบอกว่างั้นเลขาคนนี้ผมขอก็แล้วกันให้มาเป็นเลขาส่วนตัวของผมอะไรประมาณนี้ แต่ว่าหลังจากที่ได้เป็นเลขากับพระเอกแล้วนะคะ สิ่งที่พระเอกถามแล้วก็เหมือนทำบ่อยๆ ก็คือถามนายเอกว่าเป็นเด็กฝึกให้กับเลขาคนนั้นใช่ไหม แล้วคุณเลขาเขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร เขาชอบกินอะไรอะไรเงี้ย ตอนนั้นนะคะ ตกผลึกว่าโอเค เราอาจจะได้แค่ชอบพระเอกไปแบบนี้แหละ ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยหรืออะไรนะคะ เพราะว่าตัวพระเอกอ่ะก็ค่อนข้างเหมือนจะจีบกับคุณเลขาเต็มที่เลย แต่คุณเลขาไม่ได้สนใจนะคะ หลังจากนั้นก็ผ่านมาหนึ่งปี ตัวพระเอกของเรานะคะ ก็ยังตั้งหน้าตั้งตาจีบคุณเลขาอย่างไม่ย่อท้อ โดยมีนายเอกของเราเป็นลูกสมุนค่ะ ก็คือน้ำหวานแบบหืมเอากับคุณเลขาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยไหมฮะ เออ หลังจากนั้นนะคะ พระเอกก็แบบชอบซื้อของมาให้คุณเลขา โดยมีนายเอกนะคะ มาบอกข่าว หรือนายเอกที่รู้ว่าคุณเลขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ เหมือนความรู้ใหม่ข่าวใหม่ก็จะชอบมาอัปเดตให้พระเอกฟังนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยตัวพระเอกอะที่น้ำหวานบอกว่าเป็นลูกหมาใช่ไหม ความลูกหมาของเขานะคะ ก็คือชอบถามนายเอกว่าฉันหล่อหรือยัง <laughs> แบบนี้ แล้วนายเอกนะคะที่ก็เป็นทั้งเลขาแล้วก็ตอนนี้สนิทกับพระเอกมากเป็นเหมือนเลขาคู่ใจรู้ใจนะคะ ก็จะชอบยอนะคะ เหมือนคนก็จะชอบแซวว่าเอ้ยไอพี่ไม่ใช่พี่น้องสิ คือแบบเออลูกน้องกับเลขาเจ้านายกับเลขาสองคนนี้มันแบบเออมันไปด้วยกันได้นู่นนี่นั่นนะคะ แต่แล้ววันหนึ่งนะคะนายเอกก็เห็นรอยลิปสติกที่ข้างแก้มของพระเอก แอบบอกนิดนึงว่ารอยลิปสติกเนี้ยเป็นความเข้าใจผิดนะคะทุกคน แต่นั่นแหละหลังจากนั้นนายเอกก็ซึมไปเลยนะคะ พระเอกที่สังเกตเห็นอาการเนี่ยก็แบบเฮ้ยนายเอกเป็นอะไร หลังจากนั้นเลยซื้อตุ๊กตาซื้อขนมอะไรมาให้นายเอกค่ะ แล้วคือหลังเลิกงานนะคะนายเอกอ่ะจะติดรถพี่คนนึงกลับบ้านไปด้วย แล้วพระเอกก็คือแบบเฮ้ยช่วงนี้นายเอกซึมๆที่จริงมันคือเกี่ยวกับรอยลิปสติกใช่ไหม ก็เลยว่าเฮ้ยหรือไอพี่คนนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องก็เลยตามไปสืบต่างๆนานานะคะพอตกมาอีกวันหนึ่งนายเอกก็เหมือนซึมยิ่งกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนพระเอกก็เลยแบบหรือนายเอกจะถูกไอพี่คนนั้นข่มเหงตัวนายเอกเล็กแค่นี้จะไปสู้อะไรเขาได้ก็คือเออฟุ้งซ่านมากๆนะคะเป็นพระเอกที่แบบน่ารักอ่ะมีความเออมันคิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยก็เลยเป็นห่วงนายเอกนะคะและหลังจากนั้นก็มีเหตุที่ให้นายเอกขอตัวไปทำธุระข้างนอกนะคะพระเอกก็แอบตามไปดูค่ะก็คือแบบหลบอยู่หลังถังขยะอะไรอย่างงี้ก็คือตามส่องดูนะคะแล้วก็มีความว่าหงุดหงิดที่เห็นนายเอกไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นหรือเจอผู้ชายคนอื่นอะไรแบบนี้หลังจากนั้นนะคะพระเอกก็เลยไปซื้อช่อดอกไม้มาช่อหนึ่งแล้วก็ไปให้นายเอกบอกว่าช่อนี้เลือกเองกับมือเลยเลือกทุกอย่างกับมือเลยต่างๆนานาแต่พระเอกไม่ได้บอกแบบเคลียร์แบบชัดเจนไงนายเอกก็คิดว่าพระเอกอ่ะจะให้ตัวเองเอาดอกไม้ไปให้เลขาเพราะปกติพระเอกก็ซื้อดอกไม้ไปให้คุณเลขาอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้นายเอกแบบฝากไปต่างๆนานาหลังจากนั้นก็แบบเออโอเคพระเอกก็แยกออกไปนะคะกำลังอารมณ์ดีต่างๆนานา นายเอกก็เอาดอกไม้ไปให้คุณเลขาจากนั้นก็เออซึมกลับไปพระเอกที่กลับมาที่บริษัทนะคะเห็นว่าดอกไม้ที่ตัวเองเลือกให้นายเอกอะอยู่ในมือคุณเลขาแล้วคุณเลขาก็เหมือนขอแบบมือมาคุยกับพระเอกแล้วก็ตอกหน้าพระเอกไปเลยนะคะว่าคุณไม่มีทางเป็นไปได้คือความสัมพันธ์ของเรามันแบบล้มเลิกไปเถอะก็คือว่าพระเอกต่างๆนานานะคะและตอนนั้นพระเอกก็แบบเออรู้ซึ้งแล้วแหละแล้วก็เสียใจมากกว่าเดิมนะคะที่รู้ว่าดอกไม้ที่ตัวเองอ่ะตั้งใจให้นายเอกไม่อยู่ในมือคุณเลขาอะไรประมาณนี้ทุกคนพระเอกก็เลยไปเมานะคะทั้งเรื่องที่แบบเออโดนคุณเลขาปฏิเสธแต่ก็เพิ่งมารู้ใจตัวเองแบบชอกช้ำต่างๆนานาว่าที่ทำกับนายเอกไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่หลังจากที่เมาก็คุณเพื่อนหรือคุณเงี้ยโทรหานายเอกให้มารับและหลังจากนั้นนะคะก็มี เอ็น ซี กันค่ะแต่ว่าด้วยความที่พระเอกเมามาก เอ็น ซี จบนายเอกก็คือตื่นมาหนีไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออทำนองนี้น้ำมันก็เออชอบชอบแนวนี้อยู่แต่พระเอกก็คือตื่นมาแล้วจำไม่ได้ว่า เอ็น ซี กับใครแต่พอรู้ใจตัวเองนะคะหลังจากนั้นพระเอกก็เปลี่ยนมาจีบนายเอกก็คือเอาใจนายเอกมากๆนะคะอบอุ่นมากละมุนมากค่ะเรื่องนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณเลขาของเรานะคะก็คือพอ part นั้นจบไปใช่ปะพระเอกกับนายเอกก็มีความละมุนน่ารักกันเกิดขึ้นพระเอกก็นั่นแหละเขาเป็นสายหวานสายละมุนนะคะทุกคนแต่ว่าทางฝั่งคุณเลขานะคะมันมีเรื่องราวที่มากกว่านั้นแบบประมาณว่าอยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ของคุณเลขานะคะค่อนข้างเออ complicate เล็กน้อยเขาจะเหมือนให้เราอ่านมาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ความอยากรู้อยากเห็นของดิฉันมันแบบตื่นเต้นขึ้นนะคะโอเคค่ะทุกคนก็สรุปโดยรวมนะคะเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างหวานละมุนแล้วก็ feel good มากๆ อ่านไปได้เรื่อยๆนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยน้ำหวานรับรองได้เลยว่าอ่านแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนเรื่องนี้ค่อนข้างสั้น ใครที่ไม่ชอบอ่านค้างคานะคะ หรืออยากอ่านแล้วมันจบอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้ต้องจัดค่ะ เพราะน้ำหวานอ่านเรื่องนี้วันเดียวจบค่ะทุกคน วันเดียวจบนี่หมายถึงว่าน้ำหวานตื่นมาอ่านตอนเช้าอะไรเงี้ย แล้วก็อ่านทั้งวันที่เป็นวันว่างของเรานะ แล้วก็จบในตอนดึกๆประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเรื่องนี้นอกจากละมุนแล้วเนี่ยเหมาะที่จะเป็นซีรีส์มากๆ อันนี้ขอมามองนิดนึงเพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งอะที่น้ำหวานจำได้ คือเขาอะจะเป็นฉากที่มองตากันกับพระเอกใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆมีแรงดึงดูดที่จะจูบกัน แต่หลังจากนั้นเสียงโทรศัพท์ก็เข้าค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้จูบกัน และทั้งเรื่องนอกจาก เอ็น ซี ที่น้ำหวานพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือน้ำหวานลุ้น เอ็น ซี ทั้งเรื่องค่ะ เมื่อไหร่พระเอกจะจีบนายเอกติด แล้วเมื่อไหร่เขาจะมี เอ็น ซี กัน เพราะหลังจากที่รู้ใจตัวเองอะพระเอกเขาก็จีบก็มีความน่ารักน่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่ามันยังไม่มี เอ็น ซี สักทีนายเอกก็บางทียังไม่รู้ใจตัวเองต่างๆนานานะคะ ก็ไปลุ้นพร้อมกันนะคะทุกคน ใครที่จะไปอ่านเรื่องนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกน้ำหวานได้ ส่วนใครที่อ่านมาแล้วก็มามาไว้กันได้นะคะ ยังไงน้ำหวานก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย